เคล็ดไม่ลับสำหรับการดื่มกาแฟให้ดีต่อสุขภาพ ข้อ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟตอนท้องว่าง เพราะกรดของกาแฟอาจจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะได้ ข้อ สอง ไม่ควรดื่มกาแฟเกิน สี่ แก้วต่อวัน หรือปริมาณคาเฟอีนในกาแฟไม่ควรเกิน สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม ข้อ สาม หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟระหว่างการออกกำลังกาย หรือหลังจากการออกกำลังกาย เพราะอาจจะทำให้ร่างกายสูญเสียปริมาณน้ำเกินความจำเป็น ข้อ สี่ หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหลังบ่ายสอง เพราะอาจจะทำให้นอนหลับยาก ข้อ ห้า หากมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนว่าควรงด หรือควรลดปริมาณการดื่มกาแฟหรือไม่ ข้อ หก การเติมน้ำตาล ครีมเทียม หรือนมข้นหวานในกาแฟ อาจจะทำให้ปริมาณแคลอรี่เพิ่มขึ้น และส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ใครกังวลเรื่องของการดื่มกาแฟ และอยากดื่มกาแฟให้อร่อย และได้สุขภาพดี แนะนำกาแฟตัวนี้ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตราคาเฟ่เซเว่นเลกา ผลิตจากกาแฟอาราบิก้า ไม่เติมน้ำตาล ไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย และไม่มีคอเลสเตอรอล มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล สำหรับผู้ที่กังวลเรื่องการดื่มกาแฟ แต่อยากได้สุขภาพ สายดื่มกาแฟไม่ควรพลาด พิกัดอยู่ในตะกร้าด้านล่างแล้ว